เพชรพารวยสวัสดีพี่สุภูสุขคนครับผม ก็สิมาสรุปสิมาสรุปเลขเด่นเลขดังโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ ถ่ากัน หลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ก็ถ่าก็ค่อยกันหลายอยู่ ให้ว่าเด่นตัวใดมาตัวนั้นเราไปพี่น้องบ่เคยหลุดบ่เคยผ่านเลย แต่ว่าแอดบ่ได้จับคู่ให้ได้พี่น้องให้พี่น้องเฮาจับคู่เอา เตรียมท่าตั้งท่าไว้แหละพี่น้องเพราะว่ามันขี้บียาว สิให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่ แอดบ่ได้จับคู่ให้ เห็นบ่เด่นสามกับสี่มาสี่บ่พี่น้อง มาสามกับสี่ เอฟ ซี เขามาใหม่เบิ่งคลิปย้อนหลังได้ เพราะว่าคนเก่าเพิ่นรู้กันอยู่แล้วก็สั่นเพิ่นบ่อั่น ถ้าสรุปดอก ตัวร่องก็มาหนึ่งเนาะพี่น้อง สองนี่ไปอยู่หลักร้อย เพราะว่าหก หกนี่ก็เป็นตัวร่องเอามาเอาสี่มาจับใส่หกนี่คือเข้าตรงๆเลยเลยเห็นบ่นี่แอดมาเขียนเอาใหม่ได้พี่น้องนี่ ว่าเลขมันออกตัวไหนเลขมันออกสี่หกนี่ กับเก้าหนึ่งนี่ เพราะว่าหกมันส้นแอดกับบ่เอาศูนย์เพราะว่าตัดศูนย์ มันส้นมันส้นหกแต้มหกคะแนนนี่คือ มีศูนย์มีห้ามีหก แล้วก็เลยเอามาเอาหาบัดนี้ หกก็มีก็เลยเอามาเป็นตัวรองอยู่พี่อีก ศูนย์นี่บ่เอาเลยศูนย์ตัดเลยนะพี่น้อง ศูนย์นี่บ่เอาศูนย์ตัด ก็เลยมาเขียนไว้มุมนี้ เอฟ ซี ที่เบิ่งคลิป ก็สิรู้กันอยู่ดอก บ่แม่นมาเขียนเอาใหม่เด้นี่ เอาเลขเด่นมาจับใส่ตัวรองคือเข้าสี่หกเลย นี่ล่ะ เลยมาเขียนไว้พี่ เห็นบ่บ่เคยหลุดเลยล่ะ เห็นบ่เบิ่งโลด นี่ สิบหกมิถุนา เห็นบ่ เอาเลขเด่นมาจับ อืม เข้าทุกงวดเห็นบ่เข้าบนล่างคน เลขเด่นมาจับ เห็นบ่ เข้าทุกงวดบ่เคยหลุดเลย เป็นเศร้าเป็นเศร้างวดแล้วนี่เบิ่งนี่ เป็นเศร้างวดแล้วเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่น บ่แม่นโม้เด้บ่แม่นคุยเด้ คลิปมันสิยาวเอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องนี่ เบิ่งซ้ำนี่ล่ะ เป็นเศร้างวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อบ่เคยหลุดนี่ เอฟ ซี เขามาใหม่แต่ว่าคนเก่านี่เพิ่นรู้อยู่แล้ว ว่ามันเข้าจริงบ่ แอด เอฟ ซี ก็ถากันหลายเพราะว่าไปต้องไปเอามาเหมือนทุกอาจารย์ทุกสำนักจังสรุปได้ เลขจับคู่สิบ่อ่านได้อพี่น้องเด้อสิอ่านตัดเลขเด่น พี่น้องเฮาเบิ่งเอาเนี่ย สิอยู่ไกลแน่เนาะพี่น้องเนาะอยู่ไกลแน่ อยู่ไกลอยู่ห่างแน่อาจสิบ่เห็นเอา เนี่ย เอามาเริ่มกันเลย พอสิงหานี่บ่มีอันเลขวิ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่มีเลขเด่น อันนี้เพชรพารวยได้พี่น้อง แปดกับเก้า เด่นแปดกับเก้าเด่นแปด เก้า อันนี้ของเพชรพารวย ปูเจ็ดสองกับบ่ เลขวิ่งบ่จับให้ได้พี่น้องนะปูเจ็ดสองบ่จับเลขวิ่งให้ ปูเจ็ดสองบ่จับเลขวิ่งให้ อันนี้ปูสามแปดโค้งสุดท้ายได้พี่น้องเนี่ย ต่องวดนี่ปูให้สามกับเจ็ด เอาเอาสามนั่นพี่น้อง ต่องวดปูให้สามกับเจ็ด ไปโค้งสุดท้ายไปเมื่อวานนี่ ปูให้เจ็ดกับเก้า ล่างปูให้เก้า ลูกสาวปูสามแปดให้ห้า งวดที่แล้วให้สองไปอยู่หลักร้อย เลขวิ่งอันนี้ปูทุดงนะพี่น้อง ปูทุดงบ่มีเลขวิ่งเป็นเลขขันน้ำมนต์ ไปขีไปไว้แน่ อันนี้ของอาจารย์ไก่พี่น้องให้เจ็ด ห้า หนึ่ง เลขวิ่งได้อพี่น้องเด้อ สายวิ่งสายแลนบ่เคยหลุดเด้อนี่ แต่ว่าเพิ่นหันปักหลักสิบไปซื้อ เขาช่วยบนหนึ่ง ล่างเจ็ด ขีดเส้นกับบ่ซื้อ อันนี้ของพ่อช่วยเข้าสองงวดติดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พ่อช่วยเข้าสองงวดติดแล้ว คนสุราษฎร์ให้ คนสุราษฎร์บนให้ศูนย์ กับเก้า ล่างสองตัวเดียว คนสุราษฎร์ คนสารคามให้เจ็ดกับหนึ่ง ให้เจ็ด หนึ่ง นี่คนสารคาม เด่นเจ็ดรองหนึ่ง เซียนโคราชให้หนึ่งกับศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หวยซองเงินล้านให้หนึ่งกับห้า หวยซองเงินล้านพอแต้ม หนึ่ง ห้า อันนี้ของพ่อแต้มล่างอย่างเดียวนะพี่น้องเนี่ยของพ่อแต้มแล้วอย่างดัง ให้สองกับสาม สอง สาม ของพ่อแต้มเนี่ย ล่างอย่างเดียวตรงๆพ่อวิชัยบนเก้า ล่างสี่ พ่อวิชัยงวดที่ก็งามอยู่ดิ อย่างนี้ โอ้อันนี้เสี้ยนกุจิกได้พี่น้องได้อันนี้เสี้ยนกุจิก บนเก้ากับศูนย์โอ้ย บนเก้ากับศูนย์ เก้า ล่างสี่ อันนี้เสี้ยนกุจิกได้พี่น้องได้ ปูขุนห้ากับเก้า ห้า เก้า ปูขุนห้ากับเก้า เลขวิ่งสายทหาร เก้าตัวเดียว เก้าตัวเดียวบนล่างได้พี่น้องสายทหาร พ่อใจดีวังน้อย ห้ากับเจ็ดได้พี่น้องได้ห้ากับเจ็ด ห้า ห้ากับเจ็ด พ่อใจดีวังน้อยให้มา พ่อหมึกแดง พ่อหมึกแดงเพิ่นให้ศูนย์ ให้สอง ให้เก้า แต่ว่าเพิ่นเด่นที่สองพ่อหมึกแดงให้เลขหลายตัวพอด ผสมอัน ผสมเลขซองผสมเงินซื้อพอดให้เงินก็ให้หลายพอด เลขวิ่งเงินล้านบ่โอ้ย โอ้เลขเลขลับล่างอย่างเดียวให้เจ็ดกับสี่ เลขลับเด้อพี่น้อง อันนี้คือ เลขลับล่างอย่างเดียว เซียนหาดใหญ่ ให้แปดกับห้าเซียนหาดใหญ่แปด แปดโอ้ยแปดคืออ่อนเลย หกหางบ่มีคะแนนเลยหกหกพันนี้มีคะแนนอยู่ ปูสี่ศูนย์ อันนี้ปูสี่ศูนย์เข่าสองงวดติดเด้อพี่น้องเด้อ เลขเด่น บนนี่ให้เก้า บนนี่เด่นเก้าอยู่พี่น้องแต่ว่าหันจับคู่บ่มีเก้า ถ้าพี่น้องมักก็จัดได้ได้โอ้ลาง ลางปูให้หนึ่งตัวนี้ โอ้ปูบ่ขีดเนาะพี่น้องมันก็งง ลายมือปูเองได้พี่น้องได้นี่ มันหลดงงเลขหนึ่งแหม ปูสี่ศูนย์เข่าสองงวดติดได้พี่น้องเด้อ ล่างให้หนึ่ง เสี้ยนเทพสองกับหนึ่ง สอง หนึ่ง อันนี้ของเซียนเทพ พ่อผู้ใหญ่บ้าน พ่อผู้ใหญ่บ้านกับบรุษที่บางหนึ่งหันมาสองตัวเพิ่นได้เหล็กเหล็กเหล็กวิ่งเพิ่น ให้เจ็ด ตามหันหลายตัว ตาเพิ่นกระเด็นให้อยู่ให้เจ็ด ให้แปด ให้เก้า พ่อผู้ใหญ่บ้าน บางหนึ่งมาสองตัวเพิ่นได้เหล็กเด่นเพิ่น ปู่ขอนแก่นสองกับแปด หวยซอง วี พี เจ็ด ล่างห้า โอ้ เซียนบ้านนาบนสี่ ล่างห้า บ่ได้แยกบนแยกล่างเด้อพี่น้องเด้อ บางอาจารย์บางสำนักเพิ่นก็ให้บนล่างมันแยกบ่ได้ อาจารย์ฉลองบนสี่ ล่างห้า เอามือนึงขีดอันใดวะ คือบ่ได้เขียนสี่ คนอุบล คนอุบลบนสี่กับห้า สี่ ห้า ล่างหกตัวเดียว บ้านหกอ่อนแต่มัวแต่มีคะแนนเดียว พ่อจำใจดีมือหนึ่งกับเขาได้พี่น้องได้เขาเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าสี่กับเก้า สี่ เก้า เพื่อนให้ล่องสอง แต่ว่าเพิ่นเด่นสี่ได้พี่น้องได้ พอจำมัน มันเขาเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ของเจหน่อยกับเขาสี่หกตรงๆหนึ่งหัน บนหกกับเจ็ด หก เจ็ด ล่างสี่กับห้า ล่างสี่ ห้า เนี่ยของเกียร์หน่อยเข่าตรงๆได้มือหนึ่งเข่าสี่หกตรงๆเลยเลขวิ่งเงินล้านหนึ่งกับ หนึ่งกับสี่ หนึ่ง สี่ เลขวิ่งเงินล้านไปน้อง ปู่ศูนย์เจ็ด เก้ากับสี่ เก้า เก้ากับสี่ ปู่ศูนย์เจ็ด <coughs> สูตรทำเงิน ของเซียนยวน สี่กับเจ็ด เลขเข่าสามงวดสี่งวด เอฟ ซี เพิ่นก็บ่เบิ่งดอกเลขหลายตัว ว่าตรงๆสิล่ะ เซียนผาสูบบนแปดกับศูนย์ แปดกับศูนย์ ล่างห้า หากับเก่าก็ไม่แห้งแล้วเนาะ จิบ่มาหาเก่าซะบ่ พ่อเซียนตาทิพย์ให้สามมุ้ยสามอ่อน ยายนง ยายนงห้าตัวเดียว พ่อยา พ่อยานี่มีนั่นเด้อพี่น้องมีสาม มีหนึ่งมีศูนย์แต่ว่าเพิ่นตัดสามเด้อพี่น้องเด้อของพ่อยากับเขา สองสามงวดล่ะ เพิ่นให้ศูนย์ หนึ่ง ของพ่อยาเขาตกกลับทุกงวดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เพื่อนสร้างคมเด้อหมู่สร้างคมเด้อให้เจ็ดตัวเดียว โอ้ของสร้างคมคือบ่เห็น อันนี้เลขมีที่มาเด้อพี่น้องเด้อเลขมีที่มา ให้สี่กับเจ็ด ไอ้สี่กับห้าขอโทษพี่น้อง ให้สี่กับห้าเอาของสร้างคม โอ้ยพี่สร้างคมไม่ไป สามกับสี่ โอ้สามอ่อน เมื่อละพี่น้องทุกอาจารย์ทุกสำนัก เนาะ เอาพี่น้องมาเบิ่งบาทนี้เด่นตัวใดบาทนี้ ศูนย์นี่ได้เจ็ด หนึ่งได้เก้า สองได้หก สามได้สี่ สี่เนี่ยได้สิบสามโอ้ มาอีกบ่เนาะสี่มาเนี่ยเด้อ ห้า ได้สิบสี่ สิบสี่ หกนี่อ่อน ได้สอง เจ็ดได้สิบเอ็ด แปดได้ห้า เก้าสิบสอง อ้าว สิบสองมันเขียนเลขเก่าอยู่ ตัวใดบัดนี้คะแนนหลายพี่น้อง สี่เป็นตัวนี่สี่คือมาแห้งแต่เนาะสี่นี่เนาะ สี่แบบนี้ สี่แล้วพี่น้องเด้อสี่ สี่นี่มาแห้ง บ่ได้แยกได้อพี่น้องบ่ได้แยกบนล่างได้อ เอ้ยบ่แม่นดิ หาดิดิสิบ หานี่สิบสี่พุ่นดิ หาได้อพี่น้อง หาหากับสี่ดิ เก้าก็ยังสิบสองหนึ่ง หากับสี่ อืม เลขเด่นบ่ต้องเขียนตัวใหญ่หรอกพี่น้อง เห็นบ่ หากับสี่ เอายาวๆไปเลยพี่น้อง ให้ยาวๆไปเลย ยี่สิบนาทีไปเลย โอ้ย ถ้าสีเหลือ สี่กับหาหากับสี่แล้วพี่น้องเด้อ มันกับบ่แน่บางเทียตัวร่องกับ ตัวเด่นมามาตัวร่องกับมาก็มี เก้าได้สิบสอง เก้า ต้องเขียนตัวนี้หรอกเก้าสิบสอง เจ็ดกับเจ็ด เก้าแล้วก็เจ็ด โอ้เลขเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เลขเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยกับพวดพวดดอกเลขเจ็ดก็ได้ ป่านนี้หน่อยปหนึ่งเขียนขอโทษขออภัยพี่น้องมันบ่สวยบ่งาม เจ็ดกับสิบเอ็ด หนึ่งก็มีเก้า หนึ่ง เจ็ดมีศูนย์โอ้ยอันศูนย์มีเจ็ด มีศูนย์มีเจ็ดมีแต่ศูนย์นั่นแหละพี่น้อง เนาะ นี่แหละพี่น้องตัวร่อง พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ เด่นตัวใดมาตัวนั้นน่ะ พี่น้องเฮากะ เอามาใส่ มาจับคู่ให้เด้อพี่น้องเด้อทุกงวด ห้าเก้าห้าเจ็ดห้าหนึ่งห้าศูนย์ สี่เก้า สี่หนึ่งสี่เจ็ดสี่ศูนย์นี่พี่น้องจับใส่กันเลยเอาเลขเด่นมาจับใส่ตัวร่องเลยเด้อพี่น้องเด้อ ก็คืองวดที่แล้วล่ะเอาเลขเด่นมาจับใส่ตัวร่องเห็นว่ามันเข้าสี่หกนี่ เห็นบ่นี่ มีของเก่าเทียบให้เบิ่ง พี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อ ไม่เคยหลุดไม่เคยพลาดเอาของเก่าเทียบใส่น้ำ นี่ เด่นห้ากับสี่ ตัวร่องมีเก้ามีเจ็ดเลขเจ็ดได้พี่น้องเด้อ มีเก้ามีเจ็ดมีหนึ่งมีศูนย์นี่ เอาเลขเด่นมาจับใส่เลยพี่น้อง เข้าทุกงวดไม่เคยพลาดเลย เห็นบ่ เลขเด่นมาจับใส่หกตัวร่องเห็นบ่เข้า เข้าสี่หกตรงๆเลย เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักชอบตัวใดก็หาลอตเตอรี่กัน จับใส่กันเอา ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม